สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจวัดบูสไฟฟ้านะครับใน New Fortuner นะครับวัดบูสไฟฟ้าแบบต่อเซ็นเซอร์นะครับมาดูกันเลยนี่ครับต่อเซ็นเซอร์คืออย่างนี้นะเดินสายลมตามทางทองเหลืองนี้นะครับใส่ทางทองเหลืองแล้วก็สายลมนะครับผม ลากสายลมมาอย่างนี้นี่ครับเซ็นเซอร์ คือถ้าเป็น New Fortuner หรือว่า Revo 2020 21 ต้องลงเซ็นเซอร์เพิ่มนะครับจะใส่วัด boost นะครับไฟฟ้านะครับต้องลงเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผมเดินสายสีฟ้าซิลิโคนนะครับของแซมโก้นะครับ นี่นะครับ โอเค มาดูในรถนะครับ คันนี้เป็น New Fortuner ปี 2020 นะครับใส่วัดบูสไฟฟ้านะครับต้องต่อเซ็นเซอร์นะครับ Revo 20 Revo 21 New Fortuner 20 New Fortuner ปี 2021 ต้องต่อเซ็นเซอร์แบบในห้องเครื่องตะกี้นะครับโอเคนี่ หน้ามืดนะครับพร้อมขาไทเทแล้วก็ฝาไทเทนะครับนี่ฝาไทเทคืออย่างนี้ นี่นะครับขาไทเทครบนะครับสวยงามสตาร์ทรถนะครับ มันเสียบปลั๊กเสร็จแล้ววัด boost เนี่ยจะไม่ขึ้นเราต้องต่อเซ็นเซอร์เพิ่มนะครับถ้าเป็นรุ่นที่ว่านะ Revo New Fortuner 2020 21นะครับ นี่ขึ้นแล้ว โอเคคลิปนี้รีวิวสั้นๆว่า New Revo New Fortuner 2020 21 ต้องใส่เซ็นเซอร์เพิ่มนะครับขึ้นแล้วนะครับเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กตรงนี้ นี่ปลั๊ก OBD2 นี่ครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับแต่ต้องต่อเซ็นเซอร์เพิ่มนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็สวยงามสวยงาม ก็ใครสนใจเกจวัดบูสไฟฟ้าใครขับรุ่นนี้อยู่ก็มาใส่ร้านผมได้นะครับมีบริการติดตั้งนะครับขอบพระคุณมากครับลองดับเครื่องนะ คลิปนี้รีวิวสั้นๆว่าใส่ได้แต่ต้องลงเซ็นเซอร์เพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับขอบพระคุณมากครับ